สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในตอนนี้ครับเรียนครับก็จะเป็นเรื่องของระบบจำนวนจริงนะครับในหัวข้อเรื่องของทฤษฎีเศษเหลือนะครับเรียนครับ เรียนครับทฤษฎีเศษหลงเศษเหลือนี่มันว่ายังไงเนี่ยไม่ต้องไปใส่ใจอะไรกับมันมากนักนะครับ ไม่ค่อยมีเนื้อหาสาระอะไรครูขออนุญาตเอาโจทย์ตัวอย่างมาให้นักเรียนดูก่อนเลยแล้วกันนะครับเรียนครับอ้าวโจทย์ข้อนี้บนกระดานหาให้เจอซิอยู่ตรงไหนนะครับเรียนครับ เอาเจอแล้วนะครับเรียนกลับมาดูซิโจทย์เขาว่าไงอ่ะ ไอ้โจทย์ข้อนี้เนี่ยเรียนครับเขาบอกว่าให้นักเรียนเอาไอ้เนี่ยเป็นตัวตั้งและเอาไอ้เนี่ยเข้าไปหาร ถามว่าเมื่อหารสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วสุดท้ายมันจะเหลือเศษเป็นเท่าใดมันจะเหลือเศษสักเท่าใด จริงๆแล้วไอ้โจทย์ก็เนี่ยนักเรียนจะใช้วิธีหารโพลิโนเมียลก็ได้นะก็เอา x กำลังสามลบ เจ็ด x กำลังสองบวก สิบเอ็ด x ลบสี่เนี่ยนะแล้วก็หารยาวครับเรียนแล้วก็เอา x ลบสามไปหารเนี่ยหารโพลิโนเมียลเลยก็ได้นะแบบที่เรียนตอนม สามมาเรียนครับ แต่มันเหงาตายแน่เนี่ยเลยครับมันยาวครับมันสลับซับซ้อนมันยากนะฮะ เอางี้อย่าไปทำเลยอย่างเงี้ยมันยาวอย่าไปทำเสียเวลา เอ้าแล้วถ้าอย่างนั้นอยากจะรู้ว่าเอาไอ้นี่ตั้งไอ้นี่หารเหลือเศษอะไรทำอย่างไรล่ะ ให้นักเรียนทำตามขั้นตอนต่อไปนี้อย่าเพิ่งจดอย่าเพิ่งลอกนะดูลูกเดียวก่อนนะ ขั้นที่หนึ่งเรียนครับ step ที่หนึ่ง ให้นักเรียนเอาไอ้ตัวหารก็คือไอ้ตัวสั้นๆตัวหารคือตัวสั้นๆก็คือ x ลบสามเอามันไปเท่ากับศูนย์ก่อนเลย เอาเฉพาะตัวนี้เอาเฉพาะตัวนี้ไปเท่ากับศูนย์ เสร็จแล้วก็แก้สมการสักนิดหน่อย อย่างนี้ก็ย้ายสามข้ามฟากนะครับจากลบข้ามฟากไปเป็นบวกก็จะได้ x เป็นอะไรครับ x เป็นสามเก็บไว้ในใจก่อนเลยครับเก็บไว้ในใจก่อนอันนี้ไม่ใช่คำตอบนะไม่ใช่คำตอบที่มันแค่ step แรกขั้นแรกนะไม่ใช่คำตอบนะ เอาละ เสร็จขั้นแรกปั๊บก็เข้าขั้นที่สองนะ ขั้นที่สองให้นักเรียนลอกเอาไอ้ตัวตั้งยาวๆมานะครับ x ยกกำลังสามลบ เจ็ด x กำลังสองบวก สิบเอ็ด x ลบสี่และไอ้ตัวตั้งยาวๆลอกมา แล้วเอามันมาสมมุติให้เป็น px ไว้ เอาไอ้ยาวๆเนี่ยมาสมมุติเป็น px แล้ว px px คืออะไรมันไม่ต้องสนใจนะกูสมมุติไปงั้นแหละนะครับ แล้วไงต่อล่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเรียนครับเนื่องจากเรารู้แล้วนี่ว่า x คือเลขอะไรครับสามใช่ไหมครับ x คือสาม ก็ให้นักเรียนเอาสามไปแทน x ซะ ตรงไหนมันมี x นักเรียนก็เอาสามเข้าไปใส่เสียนะครับเรียนครับมันก็จะออกมาเป็นนะครับ p สามเท่ากับสามยกกำลังสามลบด้วยเจ็ดคูณด้วยสามยกกำลังสองบวกด้วย สิบเอ็ด x นะฮะ สิบเอ็ด x x ตัวนี้ก็ต้องแทนเป็นอะไรด้วยครับสามแล้วก็ลบสี่ เสร็จแล้วเรียนก็บวกลบคูณหารธรรมดาสามัญ สามกำลังสามได้เท่าไหร่ครับเอาสามคูณกันสามตัวนะเฮ้ย สามคูณกันสามตัวนี่มันได้เท่าไหร่ครับเรียนครับได้ ยี่สิบเจ็ดนะระวังนะสามกำลังสองได้อะไรครับเรียนครับเก้า เก้าคูณลบเจ็ดได้ลบหกสิบสามสิบเอ็ดคูณสามได้เท่าไหร่ครับสามสิบสามแล้วก็ลบสี่ตัวนี้ ใครว่างๆก็นั่งบวกลบคูณหารไปเรียนเอายี่สิบเจ็ดบวกสามสิบสามลบหกสิบสามแล้วก็ลบอีกสี่สุดท้ายมันจะได้ลบเจ็ด รวมรวมเข้าไปเนี่ยสุดท้ายจะได้ลบเจ็ด เรียนครับตัวเลขสุดท้ายที่นักเรียนได้มาเนี่ยมันจะไปเท่ากับเศษเสมอจำไว้นะ เนี่ยแท้ที่จริงแล้วไอพีพีเพอเพอที่เธอได้มาเนี่ยมันคือเศษนั่นแหละ เพราะฉะนั้นอยากจะหาเศษก็คือหา พี เอ็กซ์ นั่นแหละโดยการเอา x ไปแทนแทนปั๊บบวกลบคูณหารปุ๊บมันจะได้เศษอย่างนี้ทันทีจบเรียบร้อยครับเรียนครับอ่ะเรียนทำเองสิขั้นหนึ่งขั้นสองทำเองสิอืม อย่าลอกนะอย่าลอกนะ ห้ามลอกนะให้ดูให้เข้าใจพอเข้าใจปั๊บก็ทำใหม่ด้วยตนเองเรียนครับลองดูครับลองดูนะครับ เอ้าสำเร็จเสร็จดีแล้วไหนนักเรียนลองมาเล่นข้อต่อไปอีกสิครับเรียนครับ ให้เอาไอ้นี่เป็นตัวตั้งแล้วเอาไอ้เนี่ย x เฉยๆเนี่ยเข้าไปหารถามว่าสุดท้ายมันจะเหลือเศษอะไรเอาคราวนี้นักเรียนลองทำไปด้วยตนเองดูครับเรียนครับลองลุยเองดู ขั้นตอนเหมือนเดิมเรียนเหมือนข้อเมื่อกี้นั่นแหละแต่อาจจะพลิกแปลงนิดๆหน่อยๆค่อยๆคิดค่อยๆคิดค่อยๆแก้ปัญหาลองดูซิอืม เอา step ที่หนึ่งขั้นที่หนึ่งก็ต้องเอาไอ้ตัวสั้นๆคือไอ้ x เอาไปทำอะไรนะเรียนนะขั้นที่หนึ่งเนี่ยเอา x ไปทำอะไรนะ เอาไปเท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับขั้นที่หนึ่งนะครับก็เอา x ไปเท่ากับศูนย์ เสร็จแล้วแก้สมการ ก็มันก็ไม่ต้องแก้ครับมันไม่มีอะไรให้แก้ไม่มีอะไรให้ย้าย นักเรียนก็เก็บ x เป็นศูนย์เอาไว้ในใจซะเลย เสร็จแล้วก็เข้าขั้นที่สองขั้นที่สองก็ลอกเอาไอ้ตัวยาวๆมาครับเนี่ยเอาไอ้ px px นี่ลอกมาเลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยเรียนครับเนื่องจากเรารู้แล้วว่า x คือเลขอะไรนะครับเรียนครับ x คือเลขอะไรนะครับศูนย์นักเรียนก็เอาศูนย์ไปแทน x แล้วบวกลบคูณหารก็จะได้เศษเลยโอเคนะครับเอาทำเองสิทำเองสิเอาให้มันเสร็จๆอืม ถ้าเอาศูนย์ไปแทน x นะครับก็จะเป็นศูนย์กำลังสามศูนย์กำลังสองสี่คูณศูนย์แล้วก็บวกกันหนึ่ง ศูนย์กำลังสามก็ได้ศูนย์ไอ้นี่ก็ศูนย์สี่คูณศูนย์ก็ศูนย์สุดท้ายก็เหลืออะไรตัวเดียวสิครับหนึ่งเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเลยนะครับว่าเศษสุดท้ายคืออะไรนั่นเองครับเรียนครับหนึ่งเรียบร้อยเลยโอเคนะครับเนี่ยค่อยๆไต่ไปค่อยๆคิดค่อยๆเล่นไปเนี่ยจบไปอีกข้อละนะเอาเรียนครับตรวจสอบทบทวนหน่อยนะเสร็จแล้วลุยข้อต่อไปเลยนะครับไม่ต้องรอครับไปข้างหน้าเรื่อยๆเลยครับเรียนนะมีเยอะโจทย์มีเยอะ มาข้อต่อไปอีกครับเรียนครับมาอีกข้อแล้วเรียนครับคราวนี้ให้เอาไอ้เนี่ยเป็นตัวตั้งและไอ้ไอ้เนี่ยเป็นตัวไปหารถามว่าสุดท้ายจะเหลือเศษอะไรเอาละโจทย์มันก็จะค่อยๆพลิกแพลงทวีความรุนแรงขึ้นทีละหน่อยสองหน่อยเรียนครับค่อยๆคิดตามค่อยๆเล่นตามนะ เอ้าครูไปให้หนึ่งขั้นตอนหนึ่ง step ขั้นที่หนึ่งก็ต้องเอาไอ้ตัวหารคือไอ้ตัวสั้นๆเนี่ยเอามันไปทำอะไรนะเรียนนะเอามันไปเท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับเอาไอ้ตัวสั้นๆคือไอ้ตัว x กำลังสองลบสามเนี่ยนะครับเอาไปเท่ากับศูนย์ เสร็จแล้วก็แก้สมการซะเลยนะครับเรียนครับ ไอ้นี่ก็ย้ายสามข้ามฟากนะครับจากลบมาเป็นบวกก็จะได้ x กำลังสองมีค่าเท่ากับสามอ่ะเสร็จแล้วเธอจะทำอะไรต่อครับเนี่ย x กำลังสองเท่ากับสามเสร็จแล้วเธอทำอะไรต่อ ไอ้บางคนก็จะไปถอดรูทสองข้างมันก็จะเหลือ x เดียวเท่ากับอะไรครับรูทสามใช่ไหมครับ แต่ไม่จำเป็นเรียนครับไม่จำเป็น ไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ได้เรียนครับไม่ต้องแล้วเรียนเก็บเอาไว้อย่างนี้เลยนะครับเอาไว้อย่างนี้แหละ เอา x ยกกำลังสองเท่ากับสามเนี่ยเก็บไว้อย่างนี้เลยเก็บไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วเรียนเข้าขั้นที่สองซะเลยครับ step สอง step สองนักเรียนก็ลือลอกนะฮะ สี่ เอ็กซ์ กำลังสี่ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวกแปดเนี่ยเอามาสมมุติให้มันเท่ากับอะไรไว้นะเรียนนะ พี เอ็กซ์ ใช่ไหมครับเอามาสมมุติให้เท่ากับ พี เอ็กซ์ ไว้ เสร็จแล้วครูขอเล่นลวดลายนิดหนึ่งนะข้อนี้ขอเล่นลวดลายนิดหนึ่ง x ยกกำลังสี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้ตัวเนี้ย x กำลังสี่ตัวเนี้ยครูขออนุญาตแปลงโฉม ขออนุญาตแปลงโฉมให้มันกลายเป็น x ยกกำลังสองซ้อนสองครับเรียน จริงๆเรื่องเลขยกกำลังเนี่ยกำลังซ้อนกันเขาให้เอาไปทำอะไรกันคูณกันใช่ไหมสองคูณสองก็เป็นสี่เนี่ยใช่ไหมครับแต่ครูไม่เอาเนาะครูจะเขียนเป็นกำลังสองซ้อนสองนะเรียนนะครูขอแปลงโฉมนะ ส่วน x กำลังสองอันนี้เอาไว้เฉยๆเนี่ยมันไม่ยุ่งไม่ยุ่งอันนี้ปล่อยปล่อยมันนะครับแล้วก็บวกแปดก็เฉยไป เสร็จแล้วเธอจับตาดูให้ดีดีๆนะ เรียนครับเรียนรู้หรือเปล่าว่า x กำลังสองตัวนี้มีค่าเท่าไหร่เธอรู้หรือเปล่า x กำลังสองมีค่าเท่าไหร่เธอรู้เปล่าอย่าบอกว่ารู้นะมึงเต็มๆเลยเนี่ยใช่ไหมครับ x กำลังสองคืออะไรครับเนี่ยครับสาม ถ้าเป็นเช่นนั้นให้นักเรียนเอานะครับเอา x กำลังสองตัวนี้ออกไปแล้วใส่อะไรแทนครับสาม x กำลังสองตัวนี้ก็เอาออกไปแล้วใส่อะไรแทนครับสาม แต่อีนี่มันเหลือกำลังสองอยู่ในเห็นไหมใช่ไหมครับมันเหลือกำลังสองอยู่ในเห็นไหมเอาใส่กำลังสองเข้าไปมันเหลือมันเหลือแล้วบวกแปด สุดท้ายก็บวกลบคูณหารปกติ สามกำลังสองได้อะไรครับเก้า เก้าคูณสี่ได้อะไรครับสามสิบหก สามคูณสามได้อะไรครับลบเก้าบวกแปดเอาสุดท้ายรวมรวมเสียก็จะได้เศษเอาหาเองแล้วกันนะเศษมีค่าเท่าไหร่เอาทำเองสิลุยเองสิ ห้ามลอกนะห้ามลอก ดูให้เข้าใจเสร็จแล้วนักเรียนก้มหน้าไปทำใหม่เองนะครับจะดีกว่าจะไวกว่า และถ้าใครทำไอ้นี่เสร็จปั๊บก็ข้อต่อไปเลยเรียนครับข้อต่อไปเลยไปข้างหน้าเรื่อยๆเลยนะครับโจทย์มีเยอะ มาข้อต่อไปเรียนครับอันนี้นี่เป็นแนวข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยข้อสอบเข้ามหาลัยแล้วมันจะมามันจะไปกันทำนองนี้ครับเรียนครับเอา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 นักเรียนลองดูโจทย์ข้อนี้ลุยเองสิลุยเองสิจะรอดไหมลองดูครับเรียนครับ ข้อนี้นี่ดูครูนะจริงๆก็ไม่ได้ยากอะไรแต่ต้องใจเย็นกับมันสักนิดหนึ่งเรียนกลับ เขาบอกว่าถ้าเอาไอ้เนี่ยนะ หก เอ็กซ์ กำลังสามอะไรเนี่ยนะเป็นตัวตั้งนะครับเป็นตัวตั้ง เสร็จแล้วพบว่ามันจะมี x ลบหนึ่งเป็นตัวประกอบเอาเจอคำว่าเป็นตัวประกอบละเรียนละ เรียนครับขีดเส้นใต้ตรงนี้นิดนึงคำว่าเป็นตัวประกอบนี่ขีดเส้นใต้นิดนึงมันหมายความว่าอะไรเป็นตัวประกอบหมายความว่าอะไร หมายความว่า ถ้าใครเอา x ลบหนึ่งไปหารเอา x ลบหนึ่งไปหาร แล้วมันจะหารลงตัวสุดท้ายเศษมันจะเป็นศูนย์พอดีอันนี้จำไว้ครับ ต่อไปถ้าเจอคำว่าเป็นตัวประกอบนะแสดงว่าถ้าเอาไปหารปั๊บมันจะหารลงตัวแล้วเศษมันจะเป็นอะไรด้วยครับเรียนครับศูนย์ด้วยนี่แหละคือคำว่าเป็นตัวประกอบ เอาถ้าเป็นเช่นนั้นหมายความว่าถ้าเอาไอ้ตัวยาวๆตั้งแล้วเอา x ลบหนึ่งไปหารจะเหลือเศษเป็นอะไรครับเหลือเศษเป็นศูนย์ อันนั้นน่ะแค่ฉากที่หนึ่งนะ ไอ้ที่รู้ว่าว่าเนี่ยแค่ฉากแรกเท่านั้นนะฉากแรกคือเอาไอ้นี่ไปหารไอ้นั่นแล้วลงตัวเศษเป็นศูนย์ ทีนี้โจทย์มันยังมีฉากสองอีกสีเหรียญสิมีฉากสองอีกอะฉากหลังอะ ฉากหลังฉากหลังเขาบอกว่าถ้าเปลี่ยนเอา x บวกหนึ่งเข้าไปหารคราวนี้จะเหลือเศษเป็นลบยี่สิบสี่ ถามตุ่มเดียวครับ A เป็นไร B เป็นไรนี่ตีความเช่นนี้ โจทย์ข้อนี้อ่านดีๆมีกี่ฉากอย่างว่าจริงๆครับสองฉากฉากแรกใช้ไอ้นี่ไปหารฉากหลังใช้ไอ้นั่นไปหารมันมีสองตอนเลยเข้าใจนะครับมีสองฉากเลยโอเคนะแล้วให้นักเรียนหา A หา B สุดท้ายเอา A กับ B มาคูณกันครูตีความได้แค่นี้เอาเรียนครับนักเรียนก็จดจดจดตามครูไปก่อนแล้วกันนะเสร็จแล้วคิดเลยครับ นี่แล้วจะไปยังไงต่อวะจะเล่นอะไรก็มันดีวะนี่ค่อยๆคิด เนี่ยเวลาเรียนเรียนไปนะให้ฝึกคิดตามนะอย่ารอลอกอย่ารอเฉลยนะคิดคิดลูกเดียว คนจะสอบติดสูงสูงเนี่ยคือคนที่มันคิดเป็น เพราะฉะนั้นมานั่งเรียนในห้องนี้ครูจะฝึกให้คิดนะครูไม่ฝึกให้ทำตามครูเด็ดขาดนะฝึกให้คิด ก็รีบคิดอืม เอาเสร็จแล้วครูแนะนำให้ทำเช่นนี้เรียน โจทย์ข้อนี้ก็คิดทีละฉากแล้วกันนะคิดทีละฉากเอาฉากแรกก่อนนะเอาฉากแรกก่อน ฉากแรกคือเอานี่ไปหารนั่นแล้วเศษเป็นอะไรนะศูนย์เอาแค่นี้ส่วนข้างล่างนี้ตัดทิ้งไปก่อนไม่เอาข้างล่างนี้อย่าเพิ่งคิดเอาแค่นี้ก่อน นักเรียนทำตามขั้นตอนครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับขั้นที่หนึ่งก็เอาไอ้ตัวสั้นๆ x ลบหนึ่งสั้นๆเอาไปเท่ากับอะไรก่อนครับศูนย์ เสร็จแล้วนักเรียนก็ย้ายหนึ่งนี่ข้ามฟากก็จะได้ x เป็นอะไรครับหนึ่งเก็บไว้ในใจอันนี้นี่แค่ฉากแรกนะนี่แค่ฉากแรกนะ เอาละฉากแรกเสร็จปั๊บได้ x เป็นหนึ่งละ ก็เข้าขั้นสองอีก ขั้นที่สองคือมันก็ต้องลอกเอาไอ้ตัว px ยาวๆมาใช่ไหมครับลอกไอ้ px ยาวๆมา เสร็จแล้วนักเรียนรู้แล้วนี่ว่า x คือเลขอะไรครับหนึ่งนักเรียนก็ลองเอาหนึ่งไปแทน x ดู ถ้าเอาหนึ่งไปแทน x นะครับก็จะเป็นหกคูณด้วยหนึ่งกำลังสาม a คูณด้วยหนึ่งยกกำลังสอง b คูณด้วยหนึ่งแล้วก็ลบไปอีกหนึ่ง เฮ้ย แล้ว พี พี เพอนี่มันคืออะไรนะที่ว่าไว้ พี พี เพอคืออะไรนะเฮ้อเศษ และไอฉากแรกนี่เศษมันเป็นอะไรนะหนูนะจำได้ไหมฉากแรกนี่เศษเป็นอะไร เศษเป็นศูนย์ ใช่ไหมครับฉากแรกนี่เศษเป็นศูนย์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนักเรียนก็แทนข้างขวามือเนี่ยเป็นเลขศูนย์ ส่วนไอ้ตรงนี้ก็คูณหารไปตามเรื่องตามราวเอ้านักเรียนครับลุยเองมั่งสิบวกลบคูณหารนี่ให้มันเสร็จๆสิมันจะได้อะไรออกมาลองดูสิ ลุยเองครับลุยเองฝึกคิดฝึกคิด เฮ้ยไหนแล้วพวกเจ้าได้อะไรออกมาวะเนี่ย หนึ่งยกกำลังสามก็ได้หนึ่ง <coughs> หนึ่งคูณหกก็ได้หก หนึ่งกำลังสองได้หนึ่งคูณ a ก็เป็น a b คูณหนึ่งก็เป็น b ใช่ไหมครับแล้วลบกับอีกหนึ่งโอเคไหมโอเคไหม เอาหกลบหนึ่งเหลือเท่าใดเหลือห้านะครับหกลบหนึ่งนี่เหลือห้าบวก a บวก b เท่ากับศูนย์ดังนี้ และถ้าจะให้ดีถ้าจะให้ work นะคุณแนะนำ ย้ายห้าข้ามฟาก ย้าย b ข้ามไป จากบวกนั้นใช้กลายไปเป็นลบก็จะกลายเป็นอะไรครับย้าย b จากบวกมาเป็นอะไรครับลบย้ายห้าจากบวกมาเป็นอะไรครับลบสุดท้ายนักเรียนจะได้ว่า a มีค่าเท่ากับลบ b ลบห้า รู้สึกทำต่อไม่ได้แล้วว่ะเพราะมันไม่รู้ b ใช่ไหมครับเนี่ยครับมันไม่รู้ b b เป็นอะไรไม่รู้ไม่รู้ b ก็ทำต่อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรทำต่อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็หยุดหยุดหยุดเป็นอันว่าฉากหนึ่งคงจะได้แค่นั้นโอเคนะครับก็เข้าฉากสอง ฉากสองเล่นอะไรเล่นข้างล่างนี่ฉากสองเล่นข้างล่าง ถ้าเอา x บวกหนึ่งเข้าไปหารคราวนี้จะเหลือเศษลบยี่สิบสี่เอาฉากแรกลบไปไม่เอาละฉากแรกไม่เอาละเอาเอาฉากสองเอาฉากสองเอานี่ไปหารแล้วเหลือเศษเท่านี้ นักเรียนคิดใหม่อีกรอบหนึ่งฮะ ขั้นที่หนึ่งก็ต้องเอาไอ้นี่ x บวกหนึ่งนี้ไปเท่ากับศูนย์แล้วย้ายข้างจะได้ x เป็นอะไรแทนครับเนี่ยครับลบหนึ่งแทนจริงไหม อันนี้ฉากหลังแล้วนะฉากหลังแล้วได้ x เป็นลบหนึ่งแล้ว แล้วพอได้ x เสร็จปั๊บเรียนก็ลอกไอ้ไอ้ไอ้ตัวตั้งยาวๆมาไอ้ พี พี เพอเพอลอกมาครับ พี พี แพนี่ลอกมานะครับ แล้วนักเรียนรู้แล้วนี่ว่าไอ้ตรงเนี้ย x มันเป็นลบหนึ่งอะรู้แล้วนี่ ถ้าเป็นเช่นนั้นนักเรียนก็เอาลบหนึ่งไปแทน x เอาคราวนี้เรียนแทนค่าเองครับ เอาลบหนึ่งเข้าไปใส่ x ใส่ x ใส่ x แล้วมันจะได้อะไรออกมาลุยสิลุยสิ นี่ถ้าใครทะลุ่มทะลุยลุยมาจริงๆนี่ครูว่ามันคงได้คำตอบเลยนะเนี่ยลองดูซิลองดูซิจะทะลุไปถึงไหนลองดูเออ ถ้าเอาลบหนึ่งไปแทน x นะมันก็จะกลายเป็นหกคูณด้วยลบหนึ่งยกกำลังสาม <coughs> a คูณด้วยลบหนึ่งยกกำลังสองบวกด้วย b คูณด้วยลบหนึ่งแล้วก็ลบอีกหนึ่งอ๋อท่าข้อนี้หนึ่งมันติดลบนะเว้ย หนึ่งนี่มันติดลบนะเนี่ย ถ้าเป็นเช่นนั้นใส่วงเล็บงามๆนะเรียนนะใส่วงเล็บงามๆกลัวพลาดว่ะใส่วงเล็บไปดีๆส่วนไอ้ทางด้านซ้ายมือเนี่ยมันคือเศษแล้วเศษมันคืออะไรระวังระวังระวังฉากหลังนี่เศษคืออะไรครับเศษคือ ลบยี่สิบสี่เพราะนั้นฉากหลังนี่เธอใส่ไปนะลบยี่สิบสี่เธอใส่ไปโอเคนะอ้าวนอกนั้นนักเรียนบวกลบคูณหารครับตรงนี้ต้องใช้ทักษะ เพราะนั้นต้องพยายามฝึกคิดเองละลบหนึ่งยกกำลังสามได้เท่าไหร่ลบหนึ่งกำลังสองได้เท่าไหร่ฝึกฝึกฝึกลองดูซิ เอาไหนลองว่ามาหน่อยลบหนึ่งยกกำลังสามเธอว่าได้เท่าไหร่ ก็คือเอาลบหนึ่งคูณกันสามตัวใช่ไหมครับลบคูณลบกลายเป็นอะไรครับบวก เสร็จแล้วเอาบวกคูณลบนี่กลายเป็นอะไรเฉยเลยครับลบเฉยเลยเพราะฉะนั้นลบหนึ่งยกกำลังสามเนี่ยสุดท้ายมันจะกลับมาเป็นลบหนึ่งนะเพราะนั้นนี่กลายเป็นหกคูณลบหนึ่ง แล้วเอาลบหนึ่งคูณหกได้อะไรครับลบหกโอเคไหมโอเคไหมเนี่ยระวังนะต้องฝึกตั้งแต่วันนี้อย่าพลาด เฮ้ย แล้วลบหนึ่งยกกำลังสองได้อะไรครับลบหนึ่งกำลังสองได้อะไรก็ลบหนึ่งคูณกันสองอันไงใช่ไหมครับลบคูณลบก็กลายเป็นอะไรครับบวกหนึ่งโอเคไหม เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันจะกลายเป็นบวกหนึ่ง แล้วเอาหนึ่งคูณ a ได้อะไรครับได้ a ธรรมดาถูกไหม b คูณลบหนึ่งได้อะไรครับ b คูณลบหนึ่งได้ลบ b นี่ติดลบด้วยบวกคูณลบกลายเป็นลบด้วย แล้วก็ลบไปอีกหนึ่งดังนี้ ฝั่งนี้คือลบยี่สิบสี่จังซี่นะ เฮ้ยเสร็จแล้วไปไงต่อวะเนี่ยถัดจากนี้นี่ไปไงต่อวะเนี่ยเรียนครับย้ายข้างก็ดีนะหกอยู่เป็นลบย้ายมาเป็นบวกหนึ่งอยู่เป็นลบย้ายมาเป็นบวก ก็กลายเป็นลบยี่สิบสี่บวกหกบวกหนึ่งเอาใครหัวไวบวกไปให้ครูหน่อยที่ได้เท่าไหร่วะลบยี่สิบสี่บวกหกบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ครับได้ ลบสิบเจ็ดไหมลบสิบเจ็ดไหมขออนุญาตนะครับแก้เป็นลบสิบเจ็ดซะเลยนั่น ตรงนี้ก็จะเหลือแต่ a ลบ b เฮ้ยทีนี้ครูถามว่ะแล้วเธอรู้หรือเปล่าว่า a นี่คืออะไร a นี่คืออะไรเธอรู้เปล่า อย่าบอกไม่รู้นะมึงเต็มเต็มเลยเนี่ย a เนี่ยเต็มเต็มเนี่ยอุตส่าห์หามารอนี่ใช่ไหมครับเนี่ยใช่ไหมครับ a เนี่ยเต็มเต็มเลยเนี่ย a มันคือลบ b ลบห้า ถ้าเป็นเช่นนั้นนักเรียนเปลี่ยน a เนี่ยให้กลายเป็นลบ b ลบห้าไอ้นั่นนะคือ a ที่อยู่ในวงเล็บนี่คือ a จริงหรือใช่ไหม โอ้ยเสร็จเธอแล้วเนี่ย ลบ b ลบ b กลายเป็นอะไรไปครับหนูลบ สอง บี ย้ายห้าจากลบมาเป็นบวก กลายเป็นลบสิบเจ็ดบวกห้าได้เท่าไหร่ลบสิบเจ็ดบวกห้าได้เท่าไหร่ ลบสิบสองไหมใช่ไหมครับลบสิบสองไหมอ่ะลบสิบสอง แล้วย้ายลบสองข้ามฟากไปหารไม่ไม่มีที่จะให้ทำหมดให้เนี่ย b มีค่าเท่ากับอะไรนะครับลบสิบสองหารลบสองอย่างนี้นะ ลบหารลบกลายเป็นบวกด้วยใช่ไหม ลบสิบสองหารลบสองนี่กลายเป็นบวกนะ สิบสองหารสองได้หก ตรงเนี้ยสุดท้ายหนูจะได้ว่า b มีค่าเป็นหกเก็บไว้ในใจครับข้อนี้ b นั้นไซส์คือเลขหกเอ้าได้ b มาตวงแล้ว และพอได้ b เกิดอยากจะได้ a ทำเยี่ยงใดอ่ะอยากได้ a ทำไงอ่ะก็เอา b มาใส่ตรงนี้ซะก็ได้ a แล้วอ่ะจริงไหมครับเอา b มาใส่ตรงนี้เธอก็ได้ a แล้ว b คือหกเอาหกมาใส่ตรงนี้ก็ได้ a แล้วเอาทำต่อเองสิครับ a คืออะไร และอวสานอย่าเผลอนะหนูจะต้องเอา a กับ b มาคูณกันอีกนะเอออวสานนี่เขาบังคับนะต้องจับมาคูณกันอีกรอบหนึ่งด้วยนะเอ้าลองเอาให้มันเสร็จๆทำให้มันสำเร็จสิครับอืม เอ้าได้ b เป็นหกเอาหกมาใส่ตรงนี้นะแต่มันมีลบอยู่เห็นไหมเอ่ยมีลบอยู่เห็นไหมเอ่ยมันเลยกลายเป็นลบหกลบห้าเท่ากับ a สุดท้ายมันจะได้ a ออกมาเป็นเท่าใดหนูครับได้ a เป็นเท่าใดครับ a เป็นลบสิบเอ็ด และอวสานก็เอา a ไปคูณ b ปะโถก็ a มันลบสิบเอ็ด b มันเท่าไหร่นะหกคูณกันหยกหยกก็ตอบเท่าไหร่สิครับลบหกสิบหกตรงไหมเช็คสิลบหกสิบหกหรือเปล่า จบแล้วเนี่ยตอบตัวเนี้ยเอาเรียงกลับเช็คหน่อย